มาเผาข้าวหลามกันนะคะ ดูนะ
เสียงถึงก่อน
เสียงบ่ถึง
ว้าว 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 โอ้โห ควันเต็มเลยครับ ควันเต็ม อุ๊ย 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 อะไรติด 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 ช่วงประมาณเดือนพฤศจิกา ธันวาเนี่ยแหละ นาน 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 ช่วยครับ จะเผาข้าวหลามโดยวิธีพื้นบ้านของพวกเรานะครับ วิธีการเผาก็เราก็จะขุดที่ว่าหลุมเนี่ย ตามเห็นปะ ขุดหลุมตามนี้ แล้วก็เอาไม้ไผ่ที่เราใส่เข้า แล้วก็ปิดฝา แล้วก็เอานี่ไว้ แล้วก็ก่อไฟสองด้านนะครับ ที่ว่าไฟลุกตัวเนี้ยไม่ต้องเป็นห่วง เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเป็นถ่านนะครับ เขาจะเป็นถ่านเอง นี่ ไม่ต้องตกใจว่าไม้ไผ่เนี่ย เห็นไหม เขาจะดูลักษณะ ดูข้างบน เขาจะอะไรนะ เขาจะหนานิดหน่อย ไม่เป็นไร ไม้ไผ่กับไม้ป้าง ถ้าคนเหนือเขาจะเรียกว่าไม้ป้างนะครับ ไม้ป้างนี่จะผิวจะบาง อันนั้นต้องทำอีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยววันต่อไปผมจะมาทำหลาม หลามเนาะ หลามปลาอะไรเนี่ย ปลาเล็กปลาน้อย ช่วงนี้คือว่าปลากำลัง น้ำกำลังแห้ง ข้าวใหม่ปลามันอะเนาะ ก็บรรยากาศก็ดีมากครับ นี่ ทางโน้นก็เป็นเขา นี่ข้าวก็เริ่มเกี่ยวได้หมดแล้วเนี่ย ข้าวก็เหลืองเต็มแหลมหมดเลย นี่ก็เป็น นี่ ปลานี่ เลี้ยงไว้เต็ม เห็นปลานี่
ตั้งไว้นี่มา
โอ้โห โดนอย่างนะ
ก็แบก
โอ้โห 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 อันนี้ผู้ช่วยครับ ผู้กวนด้วย ทั้งเป็นผู้ช่วยทั้งผู้กวน ทำอะไรก็ช่วยหมดเลย ช่วยกวนด้วย
ตีนนะลูก ตีนนะ
แต่หมายถึงว่าก็ห้ามเขาไม่ได้ เพราะว่าเด็กเขากำลังเรียนรู้
ตีนนะลูก
ถ้าห้ามเขา เขาจะร้องไห้ มีอะไรเขาก็ช่วยหมดเลย ช่วยกวน และไฟถ้าลุกแบบนี้นะ อีกสักพักหนึ่งก็จะเป็นถ่าน เพราะเราใช้อะไรนะ ใช้กับมะพร้าว เราจะทำทุกปี ว่าจะไปตัดไม้ไผ่ที่ว่าริมน้ำน่านนะครับ แล้วก็มาทำ ก็เป็น เห็นไหม จะเป็นสั้นยาวสั้นยาว แล้วก็เป็นใหญ่ก็มี เล็กก็มี หมายถึงว่าก็เปลืองงบไหม ก็ไม่เปลืองหรอก เพราะว่าถ้าลำใหญ่นะ เนี่ย ลำใหญ่ตรงกลางนะ ถ้ากินคนเดียวเนี่ย โห ผมว่าอิ่มเลย ผมกินไม่หมดอะ แน่นอนเลย ก็ไปแบ่งญาติพี่น้องด้วย ไอ้โย เข้าไปแล้ว ยายโยเข้าไปแล้ว ก็ยังไงก็ขอฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ทำช่อง ไม่ได้ลงคลิปมานานแล้ว สาเหตุก็เพราะว่า เนี่ย คนคนนี้แหละ นี่ ตอนแรกเขาเดินไม่ได้ ก็ยังโอเคอยู่ อันนี้เดิน ยิ่งเดินได้ก็ยิ่ง ยิ่งสุดเลย <laughs> เนี่ย ตื่นก็ตี 5 นู่น ตี 5 ตื่นแล้ว ตื่นก่อนพระอีก จะอยู่ใต้ต้นไผ่นะครับ ที่ผมทำรายการกินกับน้อง แล้วก็
อ๋อ ยายมานั่งนี่
ส่วนมากจะมีต้นพร้าวรอบหมดเลยครับ ต้นพร้าวแล้วก็นี่ แปลกไหมครับ ต้นมะพร้าวปลวก ไม่รู้มันเป็นสาเหตุอะไร มันอาจจะหากินยากหรือเปล่าไม่รู้ มันกินทั้งหมดเลย ขึ้นต้นมะพร้าว ขึ้นบนเรือน ขึ้นหมดทุกอย่าง นู่นนู่นก็มี ต้นนั้นก็ขึ้น ขึ้นหมดเลย ผมยังคิดอยู่ว่าจะทำช่องให้เนี่ย คนคนเนี้ย ไม่รู้จะทำยังไง เดี๋ยวเขาโตมา พอเราทำไปปุ๊บ เขาโตมาเขาจะไม่ทำ ก็ไม่รู้จะทำ เราก็ช่องก็จะหายไปแบบเนี้ย ก็เอามารวมกันดีกว่า ใครชอบก็ดูไปนะครับ อันนั้นก็น้องสาวนั่งอยู่นั่น น้องสาว น้องสาวนั่งอยู่นั่น โอ้ ถ่านก่ำลังดีนะน้อง ถ้าใผเป๋นคนเหนือก็เป๋นคนน่าน คนแพร่ก็ คนเชียงฮาย คนลำปาง คนเจียงใหม่ ทักทายกั๋นได้นะครับ แต่ละพื้นที่เขาเผาข้าวหลามมันจะบ่เหมือนกั๋นนะครับ กะทิขึ้นมาแล้ว อันนี้จะส่วนมากจะใส่กะทิ นี่มีกะทิตวย แล้วก็บ่มีกะทิตวย คนชอบกะทิ เขาชอบมันๆ นี่กะทิ เยิ้มเลยแหละนะ นั่นน่ะ ปุดออกมาแล้ว ปุดๆ ฮะนะ ปุดๆ ปุดๆ ฮะนะ นั่น เยิ้มออกมาแล้วนะ เอาเร็ว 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 นั่น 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 หืม บ่ได้ฮ้อน มะพร้าวนี่คือว่ามันมีประโยชน์ขนาดนี้ครับ มีประโยชน์คือว่าตั้งแต่ใบมันกา ต้นมันกา เปียกมันกา ตั้งแต่กะลามันกา มีประโยชน์ทุกอย่างเลย ตั้งแต่เนื้อมัน น้ำมัน มีประโยชน์ทุกอย่างเลย ทั้งต้นเนี่ยมีประโยชน์ทุกอย่างเลย ถ้าใครมีพื้นที่ก็ปลูกไว้นะครับ ผมว่านะ เฮ้ย เลขอย่างนั้น เฮ้ย มีเลขขึ้นมาเว้ย เลขอย่างวะ หกอย่างนั้นนะ เดี๋ยว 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 หกอย่างนั้นนะ อันนี้เลขขึ้นมานี่หันก่อ เลขขึ้นมานี่ เลขขึ้นมานี่ เออเฮอ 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 จ๋ำไว้นะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้ครับ จ๋ำเลขนี้ครับ งวดหน้าออกแน่นอน เข้าใกล้ไปได้ ไฟมันฮ้อน ตึงตึง ตึงตึง ตึง ตึงตึง ตึงตึง ตึง ตึงตึง ตึงตึง ตึง เลขกระลุงดิ ตึงตึง ตึงตึง ตึง ตึงตึง ตึงตึง ตึง ตึงตึง โอ๊ย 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 หลังบ้านเราจะมีนี่เนี่ย ต้นไผ่เต็มไปหมดเลย แถวนี้นะครับ คือว่าแดดบ่ได้ผ่านเลยครับ ไม่ได้ผ่านเลยแดดอะ แสงแดดเข้าไม่ได้เลย แสงแดดเข้าไม่ได้ น้องสาวก็นอนอยู่ครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ เพราะว่าที่คนที่ติดตามผมแล้วก็ ตอนนี้ก็ยอดก็ประมาณ 40,000 กว่าแล้วนะครับ ว่าทั้งที่ขยันมาก็ขอบคุณที่คนติดตามแล้วก็คนที่ว่า กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ ผมขอบคุณทุกอย่างเลยครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่าผมทำด้วยใจแล้วก็บางทีก็อาจจะบกพร่องนิดหน่อยแล้วก็สามารถมาแก้ไขได้ ก็ถ้าเป็นอะไรสงสัยเนี่ย สามารถคอมเมนต์ที่ว่าใต้คลิปได้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบประมาณแค่นี้นะครับ บ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบาย บ๊ายบายลูก บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบายไปได้แล้ว อ่ะ ขอเห็นป่าไปได้แล้ว โอเคครับ ขอบคุณมากครับผม